คือเหตุผลที่ผมมาเล่นเกมภาคนี้เพราะว่าใครหลายคนบอกว่าภาคเนี้ยมันไม่ค่อยสนุกมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจผมก็เลยสงสัยแต่สิ่งที่ผมสงสัยยิ่งกว่าเลยก็คือมันมี2เวอร์ชันแล้วเวอร์ชันที่คนเขาเกลียดกันกับไอ้เวอร์ชันไอ้ภาคเนี้ยที่คุณกำลังจะได้ฟังเนี่ยมันต่างกันยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครที่รู้ลองคอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกันแต่ที่แน่เลยคือผมเนี่ยกะจะมาเล่นเพราะว่าอยากจะรู้ว่าทำไมคนเขาถึงไม่ชอบและหลังจากที่ผมได้เล่นแล้วถามว่าผมรู้หรือยังก็มาฟังผมบ่นต่อจากนี้นี่แหละครับกับอยากพูดถึง Dark Souls 2ต้องพูดชื่อเต็มป่ะวะไม่ต้องเนาะ ในเรื่องของ Dark Souls 2 จะพูดถึง Undead ตนหนึ่งที่กำลังจะหลงลืมทุกอย่างลืมว่าตัวเองเป็นใครลืมเป้าหมายในชีวิตของตัวเองและก็คือ Undead ตนนี้กำลังจะกลายเป็น Hollow นั่นเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Undead กำลังจะกลายเป็น Hollow เนี่ยเมื่อนั้นเขาจะถูกนำทางมายังปราสาทแห่งหนึ่งซึ่งปราสาทแห่งนี้มีข่าวลือว่าสามารถแก้คำสาป Undead ได้ตัวเอกของเราก็เลยเดินทางมาที่ปราสาทแห่งนี้เพื่อหาวิธีแก้คำสาปนี้ให้ได้นั่นเองและนี่ก็คือเนื้อเรื่องของเกม Dark Souls 2 Dark Souls ภาคนี้อาจจะเป็นภาคที่บอกเรื่องราวได้ชัดเจนที่สุดแล้วคือถ้าเกิดเทียบกับภาค3คือผมไม่อยากเทียบกับภาค3เท่าไหร่เพราะว่าภาคนี้มันก็มาก่อนภาค3นะก็เลยไม่ค่อยอยากเปรียบเทียบแต่ว่าผมอาจจะเผลอเปรียบเทียบหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็คือถ้าเกิดเทียบกับภาค3แล้วภาค3เนี่ยมันจะไม่ค่อยบอกอะไรตรงๆเราจะต้องเดินสำรวจต้องพูดคุยต้องสังเกตเพื่อที่เราจะได้รู้เรื่องแต่ว่าภาคเนี้ยอะไรหลายๆอย่างมันจะมีบอกชัดเจนมากๆคือมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดที่เข้าใจ 100% แต่ก็คือมีความเข้าใจในระดับหนึ่งซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบสำรวจในเกม Dark Souls เนี่ยคุณก็ยังสามารถสำรวจในเกมนี้ได้เพราะว่าเนื้อหาบางส่วนตัวเกมก็ไม่ได้บอกเราจะต้องสำรวจเพื่อค้นหามันซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของเกม Souls สักเท่าไหร่ Dark Souls ก็คือเกมแนว Action RPG ที่ตัวเกมเนี่ยจะให้เราอยู่ในโลกกึ่ง Open World และตัวของเราก็สามารถไปที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณยกเว้นว่าที่นั้นมันจะล็อกนั่นแหละคุณจะไปไม่ได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะต้องเข้าไปในโซนโซนหนึ่งเพื่อที่จะไปฆ่าบอสและเอา key item มาเปิดโซนถัดไปและจุดเด่นของมันแน่นอนว่าอยู่ที่การต่อสู้ซึ่งการต่อสู้ในเกมเนี่ยผมว่าใครหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันสู้ยังไงเราก็จะต้องมีการตีมีการหลบมีการกะจังหวะดูสถานการณ์อะไรพวกเนี้ยเป็นระบบต่อสู้ที่ใครที่เล่นเกม Souls มาน่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีแต่ว่าปัญหาเลยก็คือในเกมเนี้ยมันจะ slow หน่อยนะคือถ้าเกิดคุณเล่นภาค3มาก่อนแล้วมาเล่นภาคเนี้ยคุณจะแอบขัดใจนิดนึงเพราะว่าการขยับต่างๆเนี่ยค่อนข้าง slow motion พอสมควรเพราะงั้นต้องปรับความชินนิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณชินแล้วผมบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยแต่ว่าจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่คุณอาจจะไม่ค่อยสนุกกับมันเท่าไหร่นั่นก็คือการกินยาเติมพลังในเกมอันนี้เป็นปัญหาที่ผมอยากจะพูดก่อนเลยแล้วกันนะคือถ้าเกิดเทียบกับภาคแรกแล้วเนี่ยเรากินยาช้าก็จริงแต่ว่ามันเพิ่มเลือดเยอะนะส่วนภาค3เรากินยาเร็วแถมเดินได้ด้วยระหว่างกินยาและไอ้ภาค2เนี่ยผมใช้คำว่าจิบชาเลยก็ว่าได้เพราะมันกินยาช้ามากมันกินยาช้าไม่พอหลังจากที่กินยาเสร็จเนี่ยมันก็จะไม่ได้เพิ่มแบบทีเดียวเต็มเลยแต่มันจะค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดไม่เป็นอะไรที่โคตรจะอึดอัดในส่วนนี้โอเคมาพูดถึงจุดเด่นจุดต่อไปกันดีกว่านั่นก็คือเรื่องของค่า soul ภายในเกมจริงๆอันเนี้ยผมพูดแทบจะทุกเกมเลยนะเกม Souls ที่ผมเล่นมาประมาณ 3-4 เกมเนี่ยผมพูดหมดเลยซึ่งมันก็ต้องพูดนั่นแหละเพราะว่ามันคือจุดเด่นนะในเกมเนี้ยเราจะมีค่า soul อยู่หรือจะให้เข้าใจง่ายๆไอ้ค่า soul มันก็คือเงินของเรานั่นเองเราจะได้มาจากการฆ่าศัตรูฆ่าบอส ซึ่งเราจะต้องใช้เงินเนี่ยทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการ up level หรือแม้แต่การซื้อของต่างๆ ในเกมนี้เราไม่สามารถตีศัตรูแล้วก็ level up ได้นะครับเราต้องเอาค่า soul หรือว่าค่าเงินของเราเนี่ยมา up level เท่านั้นนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตายขึ้นมาเนี่ยไอ้ค่า soul ที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะหล่นอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าเกิดเราวิ่งไปเก็บไม่ทันแล้วเกิดพลาดตายอีกรอบค่า soul นั้นก็จะหายไปเลยตลอดกาลซึ่งเกมแนว Souls หลายๆเกมมันก็เป็นอย่างนี้หมดนั่นแหละและนั่นก็คือระบบเกมคร่าวๆแล้วก็จุดเด่นโดยประมาณต่อมามันก็จะมาพูดถึงเรื่องย่อยๆของเกมนี้กันคือผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันสั้นไปหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่ามาไวไปไวมากเลยโอเคมาเริ่มที่จุดเด่นอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือศัตรูภายในเกมนี้คือศัตรูภายในเกมเนี้ยมันมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งที่ใครหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือแม่งปริมาณเยอะมากคือถ้าเกิดจะถามความเก่งกาจของมันอ่ะคือผมพูดเลยนะครับว่าพอใช้ได้คือในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะต้องปรับความชินในระดับหนึ่งไงทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าศัตรูมันยากแต่พอเราเริ่มชินกับเกมเนี่ยตัวเกมก็จะ step ความยากเพิ่มขึ้นไปนิดนึงอาจจะเพิ่มความเร็วศัตรูเพิ่ม damage ศัตรูอะไรพวกเนี้ยผมก็พอโอเคกับมันแต่หลังจากที่เล่นไปสักพักนึงเนี่ยคุณจะรู้ว่าในเกมเนี้ยศัตรูแม่งเยอะชิบหายคือถ้าเกิดเทียบกับภาค3คือผมไม่รู้ว่าภาค1มันมีหรือเปล่านะแต่ว่าในภาค3เนี่ยเราจะไม่เจอ moment แบบศัตรูมากันเป็น10ล้อมหน้าล้อมหลังคือเราจะไม่เจอเลยแต่ว่าในเกมเนี้ยเราจะเจอบ่อยมากๆคือแบบ1โซนที่ดูไม่กว้างมากแต่ว่ามีศัตรูเกือบ10ตัวให้เราเผชิญหน้ากับมันน่ะคือมันอาจจะไม่ได้เก่งมากนะศัตรูพวกเนี้ยแต่คือมันน่ารำคาญไงเข้าใจไหมแบบเรามาคนเดียวศัตรูมากันเป็น10มันไม่ได้เก่งก็จริงแต่ว่าแม่งตีแรงไงทำให้เราอาจจะตายง่ายๆเลยและเป็นอะไรที่โคตรจะปวดหัวโคตรจะหัวร้อนคือมันไม่ได้รู้สึกหัวร้อนแบบศัตรูมันเก่งมากเราต้องทำยังไงถึงจะชนะมันได้มันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นไงแต่มันคือความรู้สึกที่แบบอะไรของมันน่ะอธิบายไม่ถูกคือคุณต้องเล่นเองแล้วคุณจะเข้าใจนะว่าปริมาณศัตรูในเกมเนี้ยแม่งเยอะสัสๆเลย
Beware อะไรช็อตๆสักอย่าง คนยิงมาเหรอ
วิ่งไปก่อนแล้วกัน
ไปด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
<laughs> เอาเผลอปิดประตู
เดี๋ยวเข้ามา
ไปเลยบูมกูจะสู้มันเองกูเผลอปิดประตูช่วยกูด้วย
ไม่นะ ไม่ เปิดประตูก่อนโอ้
อ๋อ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ส่วนเรื่องบอสภายในเกมก็ถือว่ามีความท้าทายระดับหนึ่งคือส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับคือบางตัวเนี่ยมันเหมือนจะทำอะไรเราไม่ได้แต่ว่าแม่งตีโคตรแรงหรือว่าบางตัวที่แบบเหมือนตีเร็วนะแต่ว่าแม่งมีการแบบง้างหลอกให้เราหลบแล้วก็โดนเต็มๆอะไรประมาณเนี้ยก็มีเหมือนกันเพราะงั้นก็ไม่ควรประมาทเวลาสู้บอสนะครับอันนี้ผมแนะนำไว้ก่อนเรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของฉากดีไซน์ภายในเกมนี้คือจริงๆมันก็ฉากดีไซน์ Dark Souls นั่นแหละคือถ้าเกิดคุณเคยเล่น Dark Souls ภาคอื่นมาคุณก็จะเข้าใจฉากของมันเลยทางของมันมีความหลากหลายมีข้างบนมีข้างล่างมีทางลับนู่นนี่นั่นเหมือนแบบเกม Souls ทั่วไปซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักในการสำรวจชอบฟาร์มของเนี่ยฉากในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆคือมันทำดีอยู่แล้วแหละเรื่องของฉากในเกม Souls อะแต่ปัญหาที่ผมเกลียดมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของกับดักคือกับดักอะมันก็ไม่ได้เยอะและส่วนใหญ่แล้วเกม Souls มันก็มีกับดักอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีอยู่ dungeon หนึ่งที่ผมเข้าไปเล่นแล้วรู้สึกว่ากับดักมันเยอะมากนั่นก็คือ dungeon ที่มันเป็นถ้ำซึ่งในถ้ำเนี้ยมันจะมีรูปปั้นที่ปล่อยพิษใส่เราได้ปัญหาเลยก็คือแม่งเยอะสั สัตว์มันแบบมีประมาณ10กว่าตัวอยู่รอบทิศเราอะแล้วมันปล่อยพิษรัวๆเลยคือแบบศัตรูในฉากแม่งก็มีเยอะแล้วนะแล้วบวกกับกับดักที่แม่งมีโคตรเยอะอีกกลายเป็นว่าแม่งโคตรหัวร้อนอะแต่ว่ามันก็มีแค่ฉากเดียวเท่านั้นที่ผมหัวร้อนเพราะว่าฉากอื่นๆเนี่ยถือว่าทำออกมาดีใช้ได้โดยเฉพาะเรื่องของทางลับเรื่องของไอเทมพิเศษอะไรพวกเนี้ยผมค่อนข้างชอบเลยและสิ่งที่ผมชอบยิ่งกว่าเลยก็คือการวนกลับมาสำรวจที่เก่าคือแบบบางครั้งสถานที่แห่งนี้อาจจะแบบปิดอยู่เลยต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็กลับมาเปิดได้อันนี้เป็นอะไรที่สนุกมากเพราะว่าบางครั้งมันจะทำให้เราเจอกับโซนใหม่เลยเรื่องของ quest เสริมภายในเกมนี้จริงๆก็เหมือนกับเกม Souls ทั่วไปคือมันจะไม่ได้บอกอะไรตรงๆเราต้องเดินสำรวจต้องหาเองถึงเราจะเจอ quest เสริมได้คือมันไม่เหมือนกับเกม RPG ทั่วไปที่แบบเราแบบเดินๆไปก็เจอ quest เสริมแล้วก็มี objective บอกเราในเกมนี้ไม่มีและผมก็ไม่ได้ทำด้วยบอกไว้ก่อนคือตอนที่ผมเล่น Dark Souls 3เนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจ quest เสริมอยู่แล้วมาในภาค 2 ผมก็ไม่สนใจเหมือนเดิมเพราะงั้นในส่วนนี้ผมพูดอะไรเยอะไม่ได้แต่ถ้าเกิดจะให้พูดอะไรสั้นๆก็คือระบบ quest เสริมในเกมนี้มันก็มีความแปลกใหม่ตรงที่ว่าเราต้องสำรวจเอาเองอะแหละเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆและขอชื่นชมเลยนั่นก็คือเรื่องของการเล่นกับเพื่อนภายในเกมคือตอนที่ผมเล่นภาค3อ่ะผมคิดว่าเรายังเป็นที่จะต้องเคลียร์บอสในโซนนั้นก่อนถึงเราจะกลับมาช่วยเพื่อนได้และผมก็คิดอย่างนั้นมาโดยตลอดเลยแต่ว่าในภาค2เนี่ยเราจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยขอแค่เรามีไอเทมแล้วก็มีค่า soul memory ที่ใกล้เคียงกัน soul memory จะให้พูดเข้าใจง่ายๆมันก็คือหน่วยความจำของค่า soul ที่เราเก็บได้ก็คือมันจะนับ soul ทั้งหมดที่เราเล่นมาตลอดทั้งเกมนี่แหละว่าเราเก็บได้เท่าไหร่แล้วซึ่งถ้าเกิด soul ของเรากับเพื่อนมีความใกล้เคียงกันเนี่ยแล้วก็สามารถเล่นด้วยกันได้เลยแต่ก็ต้องสลับกันไปช่วยนะมันจะต่างจากเกม Ashen ที่ผมเคยพูดไปคือเกมนั้นเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้แบบพร้อมกันเลยแต่ว่าในเกมเนี้ยเราจะต้องสลับกันไปช่วยแบบเราไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยโลกของเราต่อในเกมนี้มันจะเป็นอย่างนั้นซึ่งสำหรับผมถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่าเราได้เผชิญหน้าด้วยกันได้ลุยด้วยกันอะไรประมาณนี้และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยลดความหัวร้อนปริมาณศัตรูที่เราเจอได้อย่างที่บอกไปในเกมนี้ศัตรูแม่งมีจำนวนเยอะมากๆการที่เรามีเพื่อนมาเล่นด้วยตลอดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้อาการหัวร้อนที่เจอศัตรูเยอะหายไประดับหนึ่งเพราะงั้นเกมนี้ผมแนะนำว่าให้มีเพื่อนเล่นด้วยดีกว่าเรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของปัญหาเมาส์กับคีย์บอร์ดภายในเกมคือจริงๆปัญหาเนี่ยผมไม่รู้ว่าในภาค1มันเป็นหรือเปล่าแต่ว่าในภาค2เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราคลิกซ้ายมันก็จะเป็นการตีด้านซ้ายถ้าเราคลิกขวามันก็จะเป็นการตีด้านขวาซึ่งปกติมันไม่ใช่อย่างนั้นไงคือแบบเวลาเรากางโล่อย่างเงี้ยเราก็ต้องกดคลิกขวาเพื่อกางโล่แล้วกดคลิกซ้ายเพื่อโจมตีแต่ว่าในเกมเนี้ยเราต้องกดคลิกซ้ายเพื่อกางโล่เพราะว่าโล่มันอยู่ด้านซ้ายแล้วต้องกดคลิกขวาเพื่อโจมตีเพราะว่าดาบมันอยู่ด้านขวาไงอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าขัดใจแต่ว่าเราสามารถปรับได้ครับผมต่อมาคือเรื่องของเพลงประกอบภายในเกมคือจริงๆผมเล่นเกมแนว Souls ผมไม่ค่อยสนใจเพลงประกอบมันสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะให้พูดสั้นๆเลยมันเพราะดีแต่มีจุดที่น่าขัดใจอย่างหนึ่งก็คือเวลาสู้บอสเสร็จเนี่ยเพลงมันจะตัดไปเลยทันทีคือผมจำไม่ได้ว่าในภาค3มันเป็นยังไงนะแต่ในภาค2เนี่ยแบบเรากำลังสู้มันอยู่บอสเลือดน้อยมากแล้วเข้าไปตีมันทีนึงบอสตายแล้วเพลงมันก็ตัดไปเลยแบบโคตรน่าขัดใจแล้วก็งงตัดอย่างนี้เลยเหรอต่อมาก็คือเรื่องของการกลิ้งภายในเกมจริงๆอันนี้ผมควรจะพูดตั้งแต่ในช่วงการต่อสู้แล้วแต่ว่าลืมพูดเลยขอพูดตอนนี้ก็แล้วกันนะครับคือการกลิ้งในเกมเนี้ยมันไม่น่าต่างจากภาคแรกแต่ถ้าเกิดคุณเคยเล่นภาค3มาก่อนจะแอบขัดใจพอสมควรตรงที่ว่าเรากลิ้งหลบไปแล้วแต่ทำไม damage มันยังเข้าอยู่คือแบบศัตรูมันตีมาแล้วก็กลิ้งหลบมาตั้งไกลแล้วแต่ทำไมมันยังตีเราโดนอยู่วะซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องอัพ status อย่างหนึ่งเพื่อที่ทำให้การกลิ้งอ่ะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและในภาค3เขาก็ตัดในส่วนนี้ทิ้งไปแล้วก็ถือว่าดีอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดเลยนะครับนั่นก็คือคุณควรจะอ่านข้อความในเกมนี้ให้ ดีๆ เพราะว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอตอนที่เล่นใน dungeon ดันหนึ่ง ซึ่งดันเนี้ยเราจะได้เจอกับ NPC กลุ่มหนึ่ง ซึ่ง NPC กลุ่มนั้นน่ะจะเป็น NPC ที่ไม่ชอบแสง แต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้ไง คือผมอ่านข้อความแต่ว่าอ่านไม่ละเอียดพอ ก็เลยถือท็อตแล้วเดินมาหามัน ปรากฏว่าแม่งเข้ามาโจมตีเลย แล้วถ้าเกิดเราตายขึ้นมาเนี่ย NPC พวกนั้นน่ะก็จะยังเป็นศัตรูกับเราอยู่ ก็คือมันจะไม่มีทางกลับไป friendly กับเราอีกแล้ว อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่คุณควรจะระวังเอาไว้ และพยายามอ่านให้ละเอียดนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะลงเอยแบบผมนั่นแหละ โดยรวมแล้ว Dark Souls 2 ก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้ คือจะไม่พูดว่ามันเป็นเกมที่ดีแล้วกันนะ คือถ้ามองในมุมมองที่ว่ามันเป็นเกมเกมหนึ่งอ่ะ ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดมองในมุมมองที่ว่ามันเป็นเกม Souls เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง ในเรื่องของมันมีความเข้าใจง่าย มีความน่าสนใจ gameplay ที่มีความสนุก มีความหัวร้อน ซึ่งไอ้ความหัวร้อนที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้มาจากความยาก แต่มันมาจากความน่ารำคาญ แล้วก็ความเยอะของศัตรูล้วนๆ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าจุดนี้มันก็เป็นข้อดีได้ไหม ผมก็ว่าไม่อะ ไม่ใช่ข้อดีในส่วนนี้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเล่นด้วย ผมบอกเลยนะครับว่าสนุกพอสมควรเลย 6.5 เต็ม 10 ครับผม คือตอนแรกอะผมกะจะให้คะแนนมันเยอะกว่านี้ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นเกมเนี้ยมันมีความรู้สึกหนึ่งที่โผล่ขึ้นมา นั่นก็คืออาการเบื่อ คือผมเล่นเกมนี้โอกกับเพื่อนเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเบื่อนะ มันสนุก มันเร้าใจ แต่ว่าในเกมนี้มันรู้สึกเบื่อ คือมันสนุก มันเพลิดเพลินก็จริง แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆ มันเบื่อแล้วมันก็ง่วง อาจจะเป็นเพราะว่าศัตรูในเกมเนี้ยมันไม่ได้ยากมาก แต่มันเน้นปริมาณ ทำให้เวลาเราต่อสู้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะ คือมันไม่ใช่เกมที่แย่ แต่มันก็ไม่ใช่เกมที่ดี คือถ้าเกิดคุณอยากจะสัมผัสประสบการณ์ของเกม Souls จริงๆอ่ะ ผมแนะนำให้ไปเล่นภาค 3 แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะหาเกมที่มันเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปเนี่ย ผมแนะนำภาคนี้ และผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าภาคเนี้ยให้เล่นกับเพื่อนดีกว่า โอเคนะ และคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ มาพูดเท่านี้นะ ใครที่มีความเห็นต่างก็มาลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ถ้าเกิดผมพูดอะไรขัดใจใครผมขออภัยไว้ด้วย แค่ผมคลิปนี้แม่ละ ชอบกดไลค์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Stay high 忘れてたよ。こんなに透き通った sky blue きっと君がくれた To feel 輝きいつか繋いだ手の強さに。